ทำชาบูกินเองที่บ้านได้ง่ายๆ ด้วยหม้อชาบูอัจฉริยะจากทาง Xiaomi นะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมดีไซน์มินิมอลอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็กำลังไฟนะครับสูงถึง สองพัน วัตต์นะครับ มีโหมดนะครับให้ถึง หก โหมดนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่าอุ่นนะครับผมร้อนทั่วถึงทั้งหม้อแน่นอนนะครับ ขนาดหม้อนะครับใหญ่ถึง หก ลิตรนะครับผมก็ทำกินกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ สี่ถึงหก คนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ขนาดนะครับก็กำลังดีนะครับ แล้วก็หม้อนะครับสามารถถอดออกนะครับทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะครับผม แล้วไปดูฟังก์ชันกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีโหมดให้เราเลือกถึง หก โหมดนะครับ มีปุ่มเปิดด้านซ้ายมือนะครับผม มีโหมดนะครับที่หน้าจอ หก โหมดให้เราเลือกใช้งานนะครับ ถ้าเราเลือกโหมดตามนี้ครับก็จะมีการตั้งเวลานะครับ มาเป็นแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบอัจฉริยะเลยนะครับ หรือว่าเรานะครับก็สามารถนะครับจะกดเพิ่มกดลดนะครับ เวลาในการอุ่นนะครับได้เหมือนกันนะครับผมสามารถทำความร้อนได้แบบรวดเร็วมากๆเลยครับสำหรับหม้อรุ่นนี้นะฮะใครสนใจครับหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ในราคาพิเศษขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ